เอาละครับผมสวัสดีครับอยู่ผม GG Easy Boy นะครับผม วันนี้อยู่ผม เหมือนเดิมวันนี้เราอยู่กับช่อง Hi is me นะครับก็คือโอโยโย117นั่นแหละก็คือเพื่อนผมนั่นแหละไอไม้นั่นเอง สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู stream ไปดูย้อนหลังได้นะทุกคนดูย้อนหลังได้ทุก stream EP ทุก EP เลยนะทุกคนผมเปิดไว้ให้ดูอยู่ โอเคแล้วสำหรับวันนี้เราจะทำตามสัญญาแล้ว กับ Apex Pack 10 กล่อง จะเกลือหรือจะเน่าไปดูกัน ไม้พร้อมไหมเป็นกำลังใจไหม
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย เอาหนึ่งสองสามไป
เออเรา
เปิดประเดิมด้วยฟ้าฟ้าขาว
อืม
Sentinel ไม่สวยอะ ไป ลองไป วู้ ขอให้ได้ของดีขอให้ได้ของดี ว่าแล้ว
เจลุงก็ออกแล้ว
โอ้
เจลุงก็ออกแล้ว
ไม่รู้ไม่มีวัน Caustic สีม่วงเป็นใยแมงมุมสไปเดอร์แมนเลย ว้าว dark web
อ๋อเรามี skin นะ
เหมือนกับชื่อเว็บเว็บหนึ่ง <laughs> ทำไม โอ้ แม่งม่วงยังไม่ออกเลยไหม ทุกคน
ไม่
ได้คริปโตมี Demon Hunter แล้วอะ ตอนนี้3กล่องแรกเกลือเน่าจัดเลยทุกคน ไปอีกรอบไป เฮ้ยทอง
สวย
เอาที่เนเตอร์ว่ะ ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
skin
แคปไว้เลย
อะไร
แป๊บนึงทุกคน
skin อะไร
แคปไว้เลย
skin
ไปขอแคปก่อน skin
โอ๊ะทำไม skin Alternator ไม่มี skin ไหนสวยเลยวะ
เอาเลย F1 เอาเลยทุกคนผม
นี่ยังมี skin ของมาตรฐานแล้วเนี่ย
ขอ save รูปก่อนแป๊บนึง ESK ทุกคน เอ้ยสวยอยู่นะชื่อ
skin ไหน
skin เสิร์ชรีซอส รี
คืออะไร
สคิวอะไรเนี่ยโอเคได้อยู่ได้อยู่
เราเฉยๆว่ามันดูสกปรกอะมันดู
ชอบดีมันมีหมาด้วย
เป็นหมา
ประสบความสำเร็จนะครับทุกคน
ต่อดิไม่ต่อ
ได้เลย ต่อแล้วได้เลเวนั้นเป็นโบรเป็นแบบท่าฉุๆเงียบๆหน่อย เฮ้ยไม่สวยเท่า skin ในนั่นอ่ะได้กิวบาท่าทุกคนไม่สวย skin ตัดอ้อย ผมเรียกว่า skin ตัดอ้อยไปต่อไป
ไอ้ตรง
งั้นได้เลย
ไม่ได้ทำอะไร
อ๋อผมมีฮาซาเพแล้วโอเคปะต่ออันนี้เรื่อยๆเรื่อยๆคลิปสั้นๆเฮ้ยทอง
ไม่ทำนะ ไม่ท้อง ท้อง
ยีดคีดของตัวกิวบาท่าว่ะเป็น โอ้ เป็นแบนเนอร์เฟรมกิวบาท่าว่ะบริกแอนด์มอต้าไหมบริกแอนด์มอต้า
ได้อยู่สวยอยู่ดี
สวยสวยสวยไปต่อไป
สวย
กล่องต่อไปไม่รู้กล่องที่เท่าไหร่แล้วลืมดูเหมือนกันนะทุกคน ว้าว PK เอ้ยแรดเลดี้แบ็คโอเคอยู่นะแต่มีไลท์เวฟ อ่ะไป
เลยปะ
โอเคอยู่โอเคอยู่เหลือ2กล่องสุดท้าย จะเกลือหรือจะเทพไปดูกัน โอเคนะครับเกลือรอบนี้เกลือรอบนี้เกลือ เป็นแบนเนอร์เฟรมของเลอูสวยอยู่เป็นท่อน้ำ กล่องสุดท้ายแล้วทุกคน นะโม ทำไมมันเกลือกว่าเดิมวะไม้ <laughs> สองกล่องสุดท้ายคือเกลือหมดเลยนะครับทุกคน
ไม่ใช่หรอ
<laughs> เอ้ยแต่ได้ทองมากี่อันวะไม้3 อันวะ ได้ brick and mortar มาอันนึง
สอง
แล้วก็
ไหนนะอันเตอร์
เป็น submachine นี่ได้อันนี้ เฮ้ยทุกคนเกินไปว่ะแต่ถ้าอยากได้ ถ้าจะได้จริงๆอยากได้เลด LED เลสไม่ก็เดอะกาเวสอะไรเนี่ยหน่อไม้กาวีไนท์อะไรนะ แต่ถ้าผมอยากได้สุดนะ อยากได้คิวสวิตว่ะทุกคนไม่ก็เนี่ย เอาแลนเนี่ยโคตรสวยเลยทุกคนของ R99 ผมอยากได้มาก
เออแล้ว skin Wingman มันก็อาร์ก่อน
เออ นี่ทุกคนผมนี่ ได้อะไรมาวะเมื่อกี้มันขึ้น
เออว่าเป็นเมด
แดงๆอะไรนะ เป็นชามเหรอวะ ทำไมไม่เห็นอะไรแดงๆเลยเออช่างมัน อ๋อสงสัยเป็นชาม นี่ทุกคนนี่อันนี้เป็นของที่จะได้จากเซียนะทุกคน นี่จะเป็นอันนี้นะทุกคนนี่เป็นแบบนี้ นี่จะเป็นไมโครโดรนของมันนะครับทุกคนนี่ เคเบิลว่ะ โอเค คนวันนี้ไม่เกลือว่ะทุกคนวันนี้โอเค เออทุกคนเห็นไหมไอเมื่อวานใน stream เห็นไหมพูดอะไร trick อะไรนะเห็นพูดอยู่
เออ no move wall jump อะไรอย่าง
เอออะไรของเขาเนี่ยเออผมก็ยังงงอยู่คือ trick อะไรเดี๋ยวผมขอไปดูด้วยมาเดี๋ยวผม มาแฟงเลนมาเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไปเดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงนะทุกคน โอเคไหม ไม้
ฮะ
อันนี้ไม้อยู่ในห้องใช่ไหม
ก็เห็นไอ้เลอไม่เราอยู่ในห้องแต่ไอ้เลอยังไม่ได้กดใช่ปะ
กดแล้ว เดี๋ยวรีบปาร์ตี้ก่อน
รอใช่ไหม
แป๊บนึงนะครับทุกคนโอเค เอามันเลย
เลยกูรู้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 
กดโอ้ เฮ้ยได้ของกิววัท่าแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวร้านทุกคนเดี๋ยวไปดูอัลทิเนเตอร์ว่าใช้จริงสวยไหม ส่วนใหญ่อัลทิเนเตอร์ไม่ค่อยได้ใช้แต่ต้นเกมได้ใช้บ่อยมากทุกคน ของผม
Here I go. Throwing some cover for my brothers.
อันนี้ นะ skin โล่ไม้ skin โล่กิวบ้า
เออไม่โดน ไม่โดน
โอเคนะทุกคนไหนไม้มาโชว์ดิคืออะไรที่อะไร
ไอ้โนกูกลัวจับนะ
นี่นะทุกคนจะเป็นประมาณนี้ skin ปืนเนี่ย นี่มันผมว่าผมชอบดิ รู้สึกมันเกิดแล้วมันเท่ รับนะมา
ดีสวยไหมแล้วเราขอดูหน่อย
นี่ดู เป็นหมา มันเห็นหมาด้วยนะตอนกด N อะ ไอตอนกดตัว N อะ เนี่ยเป็นไงผมชอบตรงที่มันมีหมา
อ่ะเดี๋ยวสอนโนมูฟอจำนะ
อ่ะ อย่างแรกคือยังไงนะครับ
ให้วิ่ง
อ่ะ
กระโดดโดดมาวิ่งกระโดดโดด
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
อะไรวะนะ วิ่งโดดโดดอย่างนี้แล้วก็สไลด์ไปด้านหลัง
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แบบมันก็จะ คือแค่วิ่งกระโดดคล้ายๆ wall jump แต่แค่ไม่ต้องสไลด์กระโดดทุกคน
แล้วก็สไลด์ไปด้านหลัง
แล้วก็กดถอยหลังแล้วก็สไลด์เลย ลงนะทุกคน เฮ้ย เกินติดยาก ทำไมตอนที่ทำเองไม่ติดง่ายจังวะทุกคน ผมงงว่ะ ทำไมไม้ตอนนี้ทำเองติดง่ายมากเลย
เออเลิกมานี่
Got something good here. Fancy going this way.
เยอะลูกนี้ เออมา นี่
Got something good here.
อ๋อ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ มา ตั้ง
Meet Sheila.
ไอเลิก ขี่
Don't worry.
แล้วกดมันมี inspect ได้ มันจะแบบดูปืนได้ไอเลิก ดูปืนใหญ่ได้
อ๋อ กด N แล้ว inspect ได้นี่ไงทุกคน นี่เช็คกระสุน เช็คกระสุนหน่อยเออ
ดูปืน จะดูกดได้
สวยดีโอเค เอาติดไฟด้วย
โอ้โห
โอเคนะทุกคน
เดี๋ยวเราไปฝึกแถบสเตปก่อน
นี่แถบ strafe
เราไป
แต่ได้ที่ผมเข้าใจนะ อันนี้คือที่ผมทำนะทุกคน เดี๋ยวผมใช้ออกเทนดีกว่า
Whoa! What a rush! Must go faster!
แล้วไปฝึกที่สเตปก่อน
ส่วนใหญ่ใช้กับ jump pad มันได้นะทุกคน
เดี๋ยวเราไปฝึกสเตป
นี่ทุกคนจะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว no move wall jump ให้ดูทีนึงก่อน เพราะ ประมาณนี้นะทุกคนจะเป็นประมาณนี้ no move or jump ของไม้คือได้น่าจะได้ใช้กันนะทุกคน จะเป็นแบบ
ในสถานการณ์จริงอะนะ
น่าจะพอได้ใช้กันอยู่สำหรับบางคนนะทุกคน
ใช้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 
นี่ เนี่ยเราก็แค่วิ่งวิ่งไปเลยตอนนั้นกดกระโดด2ทีแล้วก็กดถอยหลังมาประมาณนี้ก็ได้เลย นี่เดี๋ยวผมทำไม่ได้ดู tap strafe
Faster!
นี่ <laughs> แม่ไม่ติด
อืม ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้ว แล้วเราสอนทำคนสอนคน ทำสเตปไหม
คือ แถบคือไง
ก็จำแผนเลยเนี่ย
อ๋อคล้ายๆกันทุกคน
เนี่ยดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ย แบบมันจะเลี้ยวอ่ะ
มันจะเลี้ยวเป็นอัตโนมัติเลย ผมว่าผมยังทำไม่ค่อยได้นะทุกคนแต่อันนี้ได้ใช้จริงทุกคนผมเคยลองแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมทำถูกหรือเปล่านะผมยังไม่ค่อยมั่นใจว่าที่ผมสอนไปจะผิดหรือเปล่านะทุกคน
บางคนเขาคือหันกระทันหันได้อะแต่เราก็มันหัน
ยัง
ช้านิดนึง
ไม่ค่อยแม่นยังไม่ค่อยแม่นแล้วกันอ้าวไอ้ไม้ปาดจะแผ่ตรงนี้ทะลุลงไปนี่ What did this เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว
อืม jump pad จมดินมันสเตป
น่าจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน
อะไรอะไรอะไร โอ้ไม่โดน ไอเลอร์เราจะฆ่าไอเลอ
เดี๋ยววันไหนผมทำแม่นๆแล้วเดี๋ยวผมมาสอนนะทุกคน
ร์
เนี่ยผมยังทำไม่ค่อยได้บางทีแม่งยังติดอยู่เลยทุกคน <laughs> มันยังไม่ได้นะทุกคนผมยังทำไม่ค่อยได้ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวทำให้ดูอีกสักทีสองที อันนี้คือลืมแล้วครับลืมเผลอไปกด spacebar ทีนึง อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ได้ทุกคนนี่ เพราะจะเป็นหักแบบอัตโนมัติเลยน้องไม้
อะไรเลย
แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้
เอามา
นี่ทุกคนเนี่ยถ้าเป็นแบบตามพื้นธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้นะคน tap strafe ก็เดี๋ยวผมทำให้ดู แบบนี้มันก็จะสามารถโอนกลับได้เลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะแบบเหมือนกันแบบหักโดยตรงเลยทุกคนแบบ เลี้ยวหักมาเลยแบบไม่มันจะไม่แบบพุ่งออกไปเมื่อ เวลาเราเลี้ยวมันจะชะลอนิดนึงนะทุกคนเวลาแต่ถ้าเราใช้ tap strafe คือมันจะแบบไปได้เลยนะไม้
It's go time!
ถ้าเรายืน
Hitting the eject button.
ตรงนี้อะถ้าเราจะแบบ
เอาไว้
ยืนที่ยืนนี่ เฮ้ยอย่าเอา นะ อยู่ใกล้ๆจะแผลก่อนนะไอ้เด้อ โดนปะโดน damage ปะอ้าวโดนอ้าวเด้ง
โดน
เด้งเฉย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม้ เขาค้นพบใหม่ว่ะไม้ อะไรก็ไม่รู้ยังงงอยู่เลย คือไม้เมื่อกี้เขาลองนี่นะไม้ ทุกคนเมื่อกี้อยู่ดีๆงงเฉยเลย ทำได้ไงก็ไม่รู้แล้วก็ เมื่อกี้คืออะไรวะยังงงอยู่เลย
อะไร
เมื่อกี้เขาถีบ jump pad เว้ยแล้วเด้งไปเลยเว้ย คือแบบล่วงคือล่วงมาแบบเนี้ยปุ๊บแล้วก็แบบไปได้เลย ไม่รู้เป็นไร ต้องถอยหลังแล้วกดต่อยแล้วไปได้เลยทุกคน
คืออะไรไม่เข้าใจ
มันน่าจะเป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกอะไรเป็นแบบคล้ายๆเหมือนอันเก่าแบบเนี้ย
เราไม่เข้าใจเลยเรียกว่าอะไร
ก็จะเป็น jump pad ประมาณนี้ถ้าใครอยากทำได้ก็ทำแบบเนี้ยก็ไปดูได้นะทุกคนผมสอนไว้อยู่ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่า EP ไหนทุกคน ถ้าเราอยาก jump pad ให้อยู่เฉยๆเราก็แค่ไปใกล้ๆแล้วต่อยทีเดียวถ้าเราอยากแบบ jump pad ถอยหลังก็ ประวัติเดี๋ยวคือเราต้องไปใกล้ๆเหมือนกันกดต่อยกับถอยพร้อมหลังพร้อมกัน เฮ้ย เฮ้ย มาทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปผมว่าน่าจะยาวเกินไปแล้วแหละทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะต้องจบคลิปแล้วนะทุกคนอีกแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะต้อง ถ้าใครอยากเล่นกับผมนี่ add มาได้เลยเดี๋ยวบางวันผมก็เปลี่ยนชื่อนะทุกคน ถ้าใครอยากเข้าขับแล้ว add ชื่อผมก็ไอ้นั่นได้เลยทุกคน ชื่อ Thailand Very God เดี๋ยวผมเอาให้ดู
อ๋อ
เอาอย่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 า
I'm slow.
เออไม่จะต้องโดนบ้าง
เออฉันเจ็บแค่เครื่องโกรธ
Arc Star. Arc Star. Grenade out. Grenade out.
เย้จบภารกิจของเราทุกคนวันนี้
อะไรวะ
ภารกิจของเราคือการทำลายน้องการจัดการน้องไม้ โอเคจ้าทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูจบด้วยนะครับ บ๊ายบาย